นมัตถุรัตนตยสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทุกพระองค์ และขอนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ องค์อรหันตสาวกทุกพระองค์ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกทุกรูป และเจริญพรไปยังบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน และญาติสัมมาปฏิบัติ ผู้สนใจในเสียงอัดเสียงธรรม ในวัน แต่ละวันพระ ก็มีการให้ทานรักษาศีลประพฤติวัดปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ผู้เป็นศาสดาองค์ เอกนามกิงหนึ่งไม่มีสอง เป็นศาสดาองค์เอกในโลก วันนี้ก็เป็นวันพระอีกวาระหนึ่งที่เราสาธุชนพุทธบริษัท ได้มาน้อมลำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสาธยายมนต์ สาธยายมนต์นั้นเป็นมนต์ที่ ทำให้เรา ไปสวรรค์ก็ได้ ไปพรหมโลกก็ได้ ไปนิพพานก็ได้ สาธยายมนต์ มนต์ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ ดังที่พระอานนท์ ได้ทรงแสดงในปฐมสังคายนาครั้งนั้นว่า เอวเมสุตัง ข้าพเจ้าชื่อว่าพระอานนท์ได้สดับมาอย่างนี้ เอกังสมยังภควาเป็นต้น สมัยการคาบหนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ณป่าวานเจดีย์ ได้ทรงแสดงปลงสังขารให้แก่พระอานนท์ได้รับรู้ แต่พระอานนท์ก็ไม่ได้รู้ว่าพระองค์จะปลงสังขาร เพราะดล มารมาดลจิตดลใจ ไม่ให้พระอานนท์ได้รู้ว่า พระองค์นั้นจะเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วอีก3 เดือนข้างหน้า เมื่อพระองค์ทรงตรัสไปหลายครั้งหลายคราแต่พระอานนท์ก็ไม่รู้เลย เพราะดลเห็นมารมาดลใจ ปิดบทบังไว้ไม่ให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไรในขณะนั้น เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสจบลงแล้วแผ่นดินนั้น สะเทือนสถานไปทั่วโลกหมื่นโลกธาตุ ทสหสัสสีโลกธาตุตั้งหมื่นโลกธาตุแผ่นดินสถานสะเทือนหวั่นไหวหมื่นโลกธาตุ เมื่อพระองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์อีก3 เดือนข้างหน้าต่อแต่นี้ไปเราจะดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอานนท์จึงตกใจต่อโอ้ ขอพระองค์จงทรงอยู่เป็น120 ปีคือ1 กัปด้วยเถิด หรืออยู่ต่ออีกไปจากนั้น เมื่อพระองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ เธอจะมาเอาอะไรกับเราอีก ธรรมและวินัยที่เราตรัสไปแล้วนั้น เราก็ตรัส ทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดเสียแล้วเธอจะมาเอาอะไรกับเราอีก เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ไปอย่างนั้นพระอานนท์ก็ทรง เรียกว่าถ้าเป็นคนชาวบ้านอย่างเราก็เสียอกเสียใจที่เสียพ่อไป พุทธบิดรคือพ่อ ทุกสรรพสัตว์ที่พึ่งพิง ที่พระองค์ทรงแสดงเป็นธรรมอันเอก เมื่อพระองค์จะทรงเสด็จดับขันธ์แล้วมวลมนุษย์เวไนยสัตว์ต่างพากัน ร่ำให้พิไรรำพัน ทั้งเทวดาและมนุษย์ เพราะเสีย พ่อที่คอยสั่งสอนมาตั้งแต่พระองค์ทรงบรรลุเป็นพระสัพพัญญู นี่แหละท่านทั้งหลายวันนี้เรามาสาธยายมนต์ ดังที่พระอานนท์ได้ สาธยายในปฐมสังคายนาเป็นครั้งแรก ในเรื่องของคิริมานนทสูตร ว่าบุญทั้งหลายนั้นเกิดแต่ใจ ไม่ได้ หรือเกิดแต่ การที่ทำ ตาแต่เกิดจากจิตจากใจที่เรามั่นคงต่อหลัก สอนของพระพุทธเจ้า ดังพระวังคีสะท่านได้สาธยายมนต์ในบทพุทธคุณ ท่านสาธยายเป็นเนืองนิด ก่อนที่ท่านจะมาอุปสมบทในพุทธศาสนานั้น วังคีสะนี้ ได้เป็นผู้ที่ไปเรียนมนต์กับอาจารย์ผู้หนึ่ง ชื่อว่าชวศรีสมน มนต์เรียกว่าผู้ผูกมนต์ที่เดินเคาะกะโหลกศีรษะ คนตายแล้ว พระวังคีสะนี้จะรู้ว่าถ้าเคาะกะโหลกคนตายนี้จะรู้ว่าตาย ที่ไหน พระวังคีสะนี้เรียนมนต์มาอย่างนี้ก็เดินเรียกว่าเหมือนรับจ้างทั่วไปเหมือนคนเรารับจ้างอย่างนั้นอย่างนี้ พระวังคีสะ ก็เรียนมาแล้วก็เดินเคาะกะโหลกคนตาย จนเลื่องลือในเมืองสาวัตถี และอีกครั้งหนึ่ง ไม่นานนัก พุทธบริษัท ก็ พากันนำธูปเทียนดอกไม้เครื่องอาหารหวานข้าวไปถวายพระพุทธเจ้าและพระสาวกในพระเชตวัน เมื่อ พุทธบริษัทเดินผ่านหน้าประตูบ้านของวังคีสะเพราะบ้าน วังคีสะนั้นอยู่ ติดเขตประตูวัดพระเชตวันเมืองสาวัตถีนั้น เมื่อพระวังคีสะเห็นดังนั้นก็ถามพุทธบริษัทไปว่า ท่านทั้งหลาย จะไปไหนกันหนอ พุทธบริษัทก็แย้งมาโอ้จะไป วัดพระเชตวันไปถวายบังคมสักการะพระพุทธเจ้า แล้วอีกไม่นาน ฟังข้าราชบริพารของวังคีสะ ก็บอกว่าท่านทั้งหลายเอ๋ย อย่าไปเลย ท่านมาหาว่าท่านวังคีสะดีกว่าไหมเพราะ ท่านวังคีสะนี้น่ะ รู้ลึกมีปัญญาเฉียบแหลม พวกข้าราชบริพารแย้งไปอย่างนี้ แล้วเหล่าพุทธบริษัทก็แย้งต่อมาอีกโอ้เราไม่ไปหรอก เราจะไปสำนักของพระพุทธเจ้า เมื่อแย้งไปแย้งมาเกิดทะเลาะวิวาทกัน เรื่องลือกระฉ่อนไปทั่วเมืองสาวัตถีในคราวนั้น เมื่อพุทธบริษัทเข้าไปสำนักพระพุทธองค์แล้ว พระพุทธองค์ทรงรู้ด้วยพระญาณของพระองค์ว่า วังคีสะนั้นจะมาหาเราอีกไม่ช้านาน เพราะตนเรียนมนต์กับเรา มนต์ที่อันศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครได้เรียนมนต์กับพระพุทธเจ้าแล้วเป็นอันประสบความสำเร็จทุกอย่าง เมื่อวังคีสะเห็นดังนั้น ก็ไปวัดพระเชตวัน ไปกราบสักการะพระพุทธเจ้า แล้วก็พระพุทธเจ้าบอกว่าวังคีสะ นี่เธอเห็นเรื่องลือว่าเธอเคาะกะโหลกคนตายแล้วว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดในนรกจริงไหม จริงพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราจะเอากะโหลกห้ากะโหลกคนตายนี้นะมาให้เธอได้รู้ว่าคนตายเหล่านี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหน เมื่อพระพุทธเจ้านำมากะโหลกศีรษะของคนที่หนึ่ง วังคีสะก็ตรัสบอกกับพระพุทธองค์ไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกะโหลกศีรษะคนแรกนี้น่ะตายแล้วไปเกิดในนรกแล้วกะโหลกที่สองล่ะโอ้ไปเกิดในสวรรค์ แล้วกะโหลกที่สามล่ะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วกะโหลกที่สี่ล่ะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไปเกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าข้าวังคีสะตอบพระพุทธองค์ไปอย่างนี้ แต่มีอยู่กะโหลกหนึ่งที่วังคีสะนั้นไม่ค้นพบเลยหาไม่เจอไม่เจอดวงจิตดวงวิญญาณของกะโหลกสุดท้าย คือกะโหลกพระอรหันต์นั่นเองไม่เจอเลยแต่พระพุทธเจ้าตรัสกับวังคีสะไปว่าวังคีสะเธอไม่รู้หรือไม่รู้พระพุทธเจ้าค่ะแต่เรารู้แล้วพระองค์รู้ด้วยญาณอะไรล่ะพระพุทธเจ้าค่ะเรารู้ด้วยญาณของพระตถาคตเจ้าวังคีสะก็เลยบอกว่าหม่อมฉันขอเรียนจากพระองค์ได้ไหมพระพุทธเจ้าค่ะพระองค์ทรงตรัสแต่ถ้าเธออยากมาเรียนกับเรามีข้อแม้เธอต้องอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนานี่พระองค์ทรงมีอุบายอย่างดีแท้เลยแหละเมื่อพระองค์ทรงตรัสว่าวังคีสะเธอจงเป็นภิกษุแล้วก็ขอเรียนมนต์นี้กับพระพุทธองค์ เมื่อไม่นานผ่านไปพวกของวังคีสะก็มา รุกเร้าถามไปอยู่ทุกวันว่าเรียนจบหรือยัง วังคีสะบอกว่ายังไม่จบ เมื่อวังคีสะบอกว่ายังไม่จบก็เลยเรียนต่อไปอีกไม่นานท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ จนได้เป็นผู้แตกฉานในวิชา จนได้รับยกย่อง จากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะ เลิศในทางภิกษุทั้งหลาย เป็นผู้ผูก บทกวี หรือถ้าเรียกในสมัยนี้ก็ว่ามีปัญญาใน บทกลอนแต่งบทกลอนใน สรพัญญะก็ดี วังคีสะเมื่อเรียนจบแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ไม่กลับไปสู่ เรือนอีก ก็มุ่งมั่นช่วยพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่จนท่านช่วยพระพุทธศาสนาไม่นานนักท่านก็ดับขันธปรินิพพาน นี่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วังคีสะจากเป็นคนที่เรียนมนต์มาว่าทำอย่างไรจึงจะ ให้เราเป็นคนประเสริฐเลิศโลกได้วันนี้เรามาสาธยายมนต์ในเรื่องการทำวัดเช้าก็คืออภินหปัจจเวก รูปไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงนั่นเอง เจริญสุขเจริญธรรม